ชอบคนอ้วนมั่งได้ไหม เราไม่ไหวลดน้ำหนักแล้ว
กูถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง กูจะไปเที่ยวบาร์โฮสบาร์โฮสหนุ่มๆหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ไปแน่นอน เดี๋ยวกูซื้อกินให้เป็นแถวเลยบาร์โฮสเลือกเอาเลยสั้นยาวเพียวๆ
คนบ่โสดอย่าโดดเข้ามาคนมีภรรยาอย่าตอดมานวลเนีย ถอยไปคนมีลูกเมีย อย่าใช้สายตาคลอเคลียเมาเหล้าเมาเบียร์แล้วอย่าเฟียเข้ามา
น้องสิเสือปุ๋ยแถมมาอายจ้าบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่แต่พายางตลาด
ตัวแรงแต่ว่าจริงใจดีกว่าคนตัวใสๆแต่จะตอบไปแล้วแอบแบ๊วแต่ภายนอกแต่ภายในมันยอดแย่จะตอบไปแล้ว
กูสิบอกไว้เลยเด้อว่ากูสิบ่ถ่ายกล้องคนอื่นเพราะถ่ายกล้องคนอื่นกูขี้ฮ้าย กูสิบ่ยอมรับในตัวตนของเจ้าของว่ากูผู้ฮ้าย กูสิถ่ายรูปผ่านฟิลเตอร์ กูสิใส่ฟิลเตอร์ กูกูสิงามในโลกเสมือนถึงแม้ว่าโตจริงกูสิหน้าคือจั่งขี้คันคากกะซ่าง กูสิบ่ถ่ายกล้องคนอื่นต้องกล้องกูเท่านั้นถึงจะรอด
เพื่อนๆหยุดพฤติกรรมแบบนี้เลยนะคะ ถ้าซื้อผลไม้มาจากตลาดนะคะ ต้องล้างก่อนนะคะ แล้วล้างสะอาดแบบไหนล้างแบบสะอาดแบบง่ายๆนะคะสำหรับครัวเรือนของเรานะคะ มีเบกกิ้งโซดาค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะเบกกิ้งโซดาช่วยลดปริมาณสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้างและสิ่งสกปรกบนผลไม้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยมีคุณสมบัติเป็นด่างอ่อนๆที่ช่วยชำระล้างสารเคมี นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ผิวของผลไม้สะอาดและเพิ่มความมั่นใจในการรับประทานค่ะเพื่อนๆค่ะ เพียงแค่ใช้เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะ แช่ลงไปในผักผลไม้ของเราได้เลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ แบบนี้เลยค่ะ รอสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจบเลยนะคะเพื่อนๆสะอาดแน่นอนล้างแบบนี้ทุกครั้งหลังซื้อมารับประทานนะคะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ จะได้ความสะอาดแบบปลอดภัยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะกรอบด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะวัลภากินแล้วก็จะมีความมั่นใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามวัลภาด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกครัวเรือนนะคะ มีสุขภาพกายสุขภาพ